ในนี่ก็เป็นหลวงพ่อเพี้ยนหมดเลยครับเนี่ย นี่นะครับหลากหลาย มีหมู นี่เหรียญเลี่ยมพร้อมใช้ น่าจะเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับนี่ครับรอซีซี นี่ครับรุ่นประสบการณ์ครับนี่ เหรียญเนื้อเงิน โอ้ในนี่มีหลายแบบครับ มีหลายอย่างเลี่ยมพร้อมใช้นะแบบเดิมๆก็มีนะครับ สวัสดีครับผมสน.พระเครื่องนะครับวันนี้จะพามาชมสนามพระเครื่องกรีนลายน์นะครับบางกะปินะครับวันนี้พระเครื่องเยอะแยะนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ ครับวันนี้ก็มาชมพระเครื่องที่ ตลาดกรีนลายครับมีพระเครื่องสายหลวงพ่อเพี้ยนตั้งวางขายอยู่นะครับโต๊ะแดงครับ อันนี้ก็มีสิงห์มงคลบารมีนะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็มีพระบูชานะครับ เนี่ยหลายรุ่นเลยนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนเลยนะครับโต๊ะแดงโต๊ะนี้นะครับ แล้วก็มีหีบในหีบไม้หีบเก่าโบราณนะครับ ก็ในนี่ก็มีหลายแบบอยู่ในนี่นะครับ ต้องมาดูเองต้องมาเลือกดูเองนะครับ อยู่ในหีบนะฮะ แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็น ดูแล้วก็เป็นหลวงพ่อเพี้ยนทั้งหมดนะครับ เนี่ย มีหลากหลายรุ่นนะครับ เนี่ยล็อกเก็ตอายุยืนนะครับขุนกระบี่เมืองละโวนะครับ เนี่ยเหรียญหล่อรูปหล่อ นะครับ เยอะแยะนะครับ นี่ก็มีเสือนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ ขออนุญาตเปิดนี้หน่อยนะ ในนี่ก็เป็นหลวงพ่อเพี้ยนหมดเลยครับเนี่ย นี่นะครับหลากหลาย มีหมู นะครับมีหมู นี่ มีลิง ในนี่มีหลายหลายอย่างครับนี่ครับ เนี่ยอยู่ในนี่เลยนะ นี่เสือ โอ้ในนี่มีหลายแบบครับอยู่ในตู้เล็กๆนี่นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนทั้งหมดนะที่ดูนี่มีหลวงพ่อเพี้ยนทั้งหมด นะครับ สวยงามมากครับ นี่เหรียญเลี่ยมพร้อมใช้ น่าจะเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ นะครับ มีหลากหลายหลายแบบ ขุนกระบี่
ไม่ใส่น้ำตาล
นี่ครับ
ไม่ใส่ น้ำไม่ใส่แก้ว
นี่ครับรอซีซี นี่ครับประสบการณ์ครับนี่
ไม่ต้องแดง
เหรียญเนื้อเงิน โอ้ในนี่มีหลายแบบครับ มีหลายอย่างเลี่ยมพร้อมใช้นะแบบเดิมๆก็มีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับมีแหวน มีเหรียญเสมาเล็กนะฮะเลี่ยมพร้อมใช้ เนี่ยหลวงพ่อเพี้ยนทั้งหมดนะครับในนี้ดูแล้ว นี่นะครับ นี่ น่าจะเป็นลูกเหมือนปั๊ม47นะฮะ เนื้อทองระฆัง สวยงามนะครับเนี่ย องค์นี้สวยครับ เดี๋ยวต้องขอดูหน่อย เนื้อทองระฆังครับลูกเหมือนปั๊ม47หลวงพ่อเพี้ยนนะครับรุ่นประสบการณ์ ตู้นี้มีหลายอย่างเยอะแยะเลยครับ เยอะมาก ขุนกระบี่เมืองละโวเลี่ยมพร้อมใช้ โอ้เลือกไม่ถูกเลยครับเยอะมาก นี่ครับ เหรียญ7รอบเจริญพรบน นะครับ สวยๆ เหรียญที่ระลึกสภ.บ้านหมี่นะครับรุ่นประสบการณ์นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านใดที่รับข้าราชการตำรวจนะน่าจะไปบูชาแบบนี้ครับ มีหลากหลายนะครับนี่ แท้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยที่ดูจากสายตานะครับ ยกมาแต่ละเหรียญนี่สวยๆเดิมๆนะครับแท้หมดเลยนะครับ นี่ เหรียญเปิดโลกนะฮะ สอดไส้นะครับ สวยงามนะครับ เนี่ยหน้าหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ มาชมได้ที่ร้านเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้แหละครับ ซอยตรง ตลาด พระกินลายเนี่ยนะครับเนี่ย สวยงามนะครับเนี่ย เยอะมากไม่รู้จะเลือกอันไหนเป็นอันไหนเลย หมูมีหลายตัวนะครับหมูเนี่ยจะมีประมาณ5ตัวนะครับนี่ครับ หมูดมซับ นี่จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์ครับ นี่ มีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาเลือกดู นะครับเดี๋ยวผมต้องคุยกับเจ้าของเขาหน่อยว่า สนใจอยู่ครับมีอยู่รายการหนึ่งที่สนใจ นี่ปิดตานะครับ คือนี่เป็นหลวงพ่อเพี้ยนทั้งหมดนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็เจ้าของร้านนี่ครับ พี่ผู้หญิงนะครับ นี่คือเจ้าของร้านนะครับ นี่ครับ ขายหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ทั้งหมดเลย ก็ ขอบคุณมากครับที่ให้ชมพระเครื่องนะครับ ก็ ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่องสอนอด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปใหม่ๆลงให้ชมนะครับ เป็นเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลังหลวงพ่อเพี้ยน และเครื่องรางของขลังพระเกจิอื่นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ